สวัสดีครับ ขอพามาชม ลิงไม้แกะ ของหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว เก่า มีการลงรักและปิดทอง ไม้แห้ง สนิทมากเลยครับ ศิลปะสวยงาม ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หางขมวดตามตำรา รักเก่าทองเก่า งานไม้แกะ หรือเขี้ยวแกะงาแกะ ต้องแกะด้วยมีดเท่านั้น ถ้าเป็นแกะด้วยเครื่อง เป็นยุคใหม่ครับ ดูกันอย่างชัดๆครับ สวยงามครับ เป็นลิงถือดอกบัว ไม้แห้งจนน้ำหนักเบามากเลยครับ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ สามารถนำพกติดตัวได้ ของเก่าๆ หาดูได้ไม่ง่ายนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วพบกันใหม่ครับ